สวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้ามื้อนี้หาพี่น้องมาเบิ่งกูห้อมสวัสดีพี่น้องทาง เอฟ ซี ทางฟังไทยฟังลาวเด้อจ้ามาเบิ่งกันเด้อนะเขากำลังลงอันกูห้อมกันเด้อที่หามาเบิ่งกูห้อมเอ๋ยมื้อนะ มามาเบิ่งกันเด้อมื้อนะ ซอยกันกูซอยกันนั่นเด้อจ้าอันหุยอันหุยข้อมาไหนหามาเบิ่งแล้วมื้อนะ เนาะ โอเคอีหาไปกูแล้วเด้อว่าเขาเฮ็ดสะไดเนาะบ้านเนี่ยเนาะ กิโลละสามสิบห้าบาท งามงามสามสิบห้าบาทเห็นบอกว่าห่อมันร้อยสามสิบสามสิบนะว่ามันนี้ได้สะไดเนาะมาเบิ่งกัน มาจ้ามาแล้วเด้อไม่น่ามาฮ้อนห้อมแล้วเด้อ บ่ได้ออกคนก็ต้อง บ่เป็นหยังเพราะว่าค่อยอัดวิดีโอไปแล้วค่อยไปตัดอีกอย่างหนึ่ง
นี่นี่นี่ดูนี่
อืมอืมอืม งอยลง
โอ้ยสามสิบห้าบาทค่ะ
สามสิบห้าบาทค่ะเนี่ย หักกันก่อหักหลบซ่องเจียนะ
รอบสองค่ะ
ตายหาหมดสังโค
หักไปห้างนี่แหละเนี่ย
อันนี้จะคล้องซ้อนเด้อจ้าเนี่ยงามผู้งามมาก เขาบอกว่าเขาอยากเข้ากล้องวะนะ เด้อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะบรรยากาศสวยงามจังนะบรรยากาศบ้านน้อยๆบ้านน้อยๆ
โอ้โหชาบก็ร้อนอยู่เฮ้ยมา
เธออันอันไหนที่ว่าเป็นหัวอันไหนหัวลูกเขาบ่เอาหรอกเขาก็เอาไปให้กินทำไม
เอาหม้อใหญ่ๆนี่
บ่
โอ้โห
มา กี่ชีวิตหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ ขนาดฮักขี้เหียซื้อ
ถ้าไปห้าง
ก็ยังได้ซ่าสิบห้าบาทใจหาย
เรียนนายกว่าเขาบอก
อืม ให้เวลาคอยหายก่อนแล้วคอยกับอีกูซอยอยู่ อ้าว มีหน้าที่รับจ้างก็รับไปเดี๋ยวว่าคอย อ้าว คอยมาซื่อๆ อืม คอยมากินเหล้าซื่อ ห้ามว่ากันมีหน้าที่รับจ้างก็รับไป เดี๋ยวเด้อคอยเมาค้างอยู่เด้อ อืม อืม มาตาบรรยากาศเด้อจ้าเจ้าของสวนบ่ได้กินข้าวเช้ามาจ้ากำลังกินข้าวง่ายๆอยู่ มาได้ยังกินจ้า
ลาบไก่
ลาบไก่อู้กินหลายๆแด่ได้อ้วนๆนะ หาอยู่เดี๋ยวก่อน มาเด้อจ้ามานี่มาเบิ่งอีกส่วนหนึ่งเด้อมานะส่วนนี้งามอลังการงานสร้างจัง อันนี้กูหอมกันอยู่ซ่อนติดกันนะอยู่คันแดนนะพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อเบิ่งพี่น้องนะ มีแต่ซ่อนหักซ่อนหอมเบิ่งฮกกูรับจ้างเขาอะนะ ได้เบิ่งฮักดูเบิ่งฮักเบิ่งฮักนะเบิ่งขมัดขมัดนะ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 มาเบิ่งกันนะ
บ่ได้ลงข้ามเดี๋ยวไอ้ลุงอยู่แล้ว บ่ได้เปิดหน้าหนาวละอายเขาอ่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเข้าฮ้อนกัน <coughs> เออหัวหน้าไหวจังไวๆอันนี้เขารับจ้างเป็นมืออันนั้นละมือชะมั่งเหรอนะ
เออมือสมั่งแล้วเนี่ย
รับจ้างสุมือแก็บสุมือเนาะ
เย่
นี่
เดี๋ยวก่อนป้าได้
เออกำลังหาอยู่ สู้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  โอ้ยงาม
สู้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 
อืมอืม
แล้วใครฮะข้าเบิ่งก่อนไปเว้าข้าก่อนนะ โม ไอ้ลูกใจน้ำแดงนะ
เออฮึกใจน้ำมาให้นะอันนี้อยู่บงอีฮีซ่องเดือบงเดียวกันนั่นแหละแต่อันเข้ากูเป็นบักเป็นเวนเนาะ
ต้องเป็นหมู่กันก่อนหรือ
บ่ต้องให้เป็นหมู่ เขาไปอยู่หูมหันแล้วก็ไปหิมว่าบ้านฉันสวรรค์บนดิน แล้วมันนี้มันกาอีขึ้นว่ามันนี่มีคำว่า
เมื่อเช้านี้เบิ่งมัน
ติดตามอยู่ห่างหายซะนะ
อืม
กีบกล้วยเยอะแยะเข้าไปไต่โคงไต่แคทจนนะหอแหง
อืม
สองอยู่หูมกับเขาไปอยู่หูมแฮ
อืม อืม
เขาจ้างมันเขาได้ซ่องลอยเตียนนะ
เขาว่ากันน้องไห้เหรอนี่เว้าอะ
โอ้ซ่องลอย บ้านสวยอ่ะ สวยก่อนเตียนนะ
มันจะสวยก่อน
ตี เขาบอกว่าเขามาเขาบอกว่าเขามาจากบ้านใหม่มาไกลจังเด้อประมาณ
กูห้องนี่นะ
หกโล
แล้วเมื่อเช้านี้น้องไม่โหมาเว้าค่อยฟังว่าอีอยู่มันเว้ากันกับอีนี่ฮันว่า
เบิงเด้อเบิงบรรยากาศไปนำเบิงอันนั้นแนวนำความสวยความงามของบ้านนอกของนาเฮาเนาะ
กูห้องมันต้นไม้มันไม่เล่น
นี่ เขาฝากบอมันถ้ามันยุ่มแล้วมันก็ยุ่มโลดแนวห้องเนี้ย
ไอ้เว้าเมื่อเช้านี้แล้วอีอยู่นะมันเว้าอะ
มันอารู้แต่ว่า
ไปแมลงนี้คนค่อยไปสระ
หัวแสดงเขาก็ได้สามสิบห้าบาทเบิ่นเนาะ
อืมแม่นอยู่หักมันบ่ลง
อ่าให้ให้อันฮ้อนฮ้อนให้เบิ่งแดมาเราอีมื้อนะ นะเขาก็เฮ็ดจังนั่นแหละ แต่เขาก็หุ้มหน้าหุ้มตาเนาะบ่เห็นหูบ่เห็นเนาะเอาว่าเขายาน ยานแดด โอ้ยไปยามันเหอะยานะ
ขยันแดด
นี่ซ่อนข้าวโพดกะงามงามซูมก่อน อีไปลินแล้วเขากินเหรอ เออ บ่บ่มีโยเสียน่ะกินบ่ได้กิโล เอียโล กินเสียโลเอียโลดิ บ่ กินสวาหลี นะเบิ่งว่าปากดีดู
เอาดีเดี๋ยว กับพักฟาดฟากเหรือ
อีแม่เฟน เป็นกรรมการ จะอยากฟังไหน
ซอยทั้งสองไฟ ตบมือซอยติ๊กติ๊ก
อีเอามุมแดงแล้วเอามุมลาย
เอาเอา
นายเบิ่งเรื่องหัวงามไหมจ๊ะโอ้ย หักหาฟาดหาเด็กหักไม่หางเสือ อย่าไปหัวสาก แต่คนลงสองเขาก็บอกภาษาลาวซะนั่นละ ว่าบรรยากาศลมเย็นสวยๆบ่ฮ้อนเนาะซุ่มรับจ้างก็ได้ดีนะอีเสร็จแล้วอีเบิดเดียวก็เสร็จ บ่สมองก่อนนะ บ่เบิดต่อ ได้อีกครึ่งหนึ่งคุณตีอันนั้นก็แม่นตี
ต้องต้องสอนแม่บูมก่อนนะวันเนี้ย
ลง YouTube YouTube
โต้หลายไปนะไปดู
มาแมน YouTube
ต้องสอนกัน
อันนี้เขาเบิ่งหมอลำนะ
ดีอันมันยังย้อยอยู่หน้ายมเยี่ยมอ่ะไหนอ่ะ เออ
บ่บ่รู้ บ่รู้จัก
แต่แม่ไม้
<laughs> เขาบ่รู้เขารู้จักบ่ละแม่ไม้นะ
แม่แม่ไม้มาหลกหอมแม่
เออ เออแม่ไม้มาลงหอมแม่ฮ้าง แล้วเขาอีห้าค่อยคันต้องขับห้า หอมแม่ฮ้างคืออะไรเหรอนะเขาก็อีห้ามเขาใหม่อีกเดิมนะหอมแม่ฮ้างคืออะไรสินะ การอะไรนะค่อยคันต้องขับมา มาแกงอาริโอเดี๋ยวแกก็เบิ่งเด้อคุณนะไก่ๆคุณกระเมนเขากูห้อมเด้อนั่นนะอีกเจ้าหนึ่ง สามสิบห้าบาทจะไปไหนเสีย หลักแสน มื้อนี้กินให้จนขี้เต๊กขี้เต๊ก นี่ สมัยก่อนเป็นนางลำสมัยนี้เป็นนางห้อมนะ <laughs>
แม่จัดให้ตื่มแม่ ไม่หลับไม่ตื่มมาเนี่ย
สมัยก่อนเป็นนางรำเดี๋ยวนี้เป็นนางหอมแล้ว โอ้ยเบิงบรรยากาศงาม เออเออเออหัวใหญ่ยักษ์มากนี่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  เดี๋ยวฟังมาจ้ากินข้าวสวยน้ำกันเด้อพี่น้องป้องป่ายสู่ทุกคนเด้อจ้า ข้าวสวยข้าวสวย ข้าวสวยได้ยังกินอ้ายข้าวสวยได้ยังกินลาบไก่ลาบไก่เนาะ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 โอ้ยไข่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  มากินข้าวสวยน้ำกันเด้อฮะ มอนซืนหัวเสียวกินข้าวสวย เห็นงานเสร็จแล้วก็กินข้าวสวยเนาะ
กดแชร์ด้วยนะครับ
หัวแดงมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซองบ้านฉันสวรรค์บนดินน้ำได้เด้อจ้า หมอกูได้ปิวไปหุ่นเวินเวินเวินไปหุ่นแล้ว มามากินเขา ได้รับไก่กินเนาะโอ้ยรับไก่ก็คมกระเดามันจะแสบแฮะบักเคียน้อยๆเนาะ กระเดาเนี่ยกระเดาว่านดีนะ อืม
ลาบมาแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นไข่ไหมซึมเนาะ
โอ้ยทำไมที่น้องเคยเห็นบาลาผู้มีใคร
ลาบหมูมีไข่เออ มวนมวนนำกันเด้อบรรยากาศลมเย็นสวยๆพี่น้องมามามากินนำกันกูฮักเสร็จแล้วกินข้าว กูฮักเสร็จแล้วกินข้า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 ว ลาบไก่ลาบไก่งามๆจ้ำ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  จ้ำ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 
จำ
จ้ำจ้ำจ้ำโอ้
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
สามปีแล้ว
มามาเบิ่งเขาเขานะ อันนี้เขาเป็นคนไทยเขากินข้าวเจ้า
จ้า สะเดาไหมคะกินข้าวเหนียวแล้วอืดท้องน่าดู
เออ
เก๊ก
สะเดาสะเดาว่านน้อง
สะเดา
กินกินกิน โน้เบิ่งบรรยากาศกินข้าวเนาะ
แก้วน้ำอยู่ได้ ค่ะ มาแขนเขาตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาอีหาเอาบะหมี่เดี๋ยวเห็นบอกอีน้องบะหมี่บะหมี่เดี๋ยวหาเอาบะหมี่ไปแกง
สายยาร้อยแก่นมันมีร้อยแก่น
คอยขึ้นเอาเห่งนะแต่เบิ่งไว้
อันนี้ตัวที่สาม
ลงมาที่ลง
มาลงมาเจ้าห้ามยังมาลงฮะ
โอ้ตายแล้วเจ้าห้ามดีใจจังเลยนะ
เป็นเมโม่เจ้าห้ามเป็นเมโม่
ดีใจจัง
ดีใจจังมาก
จงมาดี
จ้าดีๆกินกินกินเขาเด้อ แซ่บ
ยืมได้บ่ได้จานนั้นนะ
เอาท้องลืม
ยืมยังไงยืมยืมจานได้บ่
เดี๋ยวกินเนี่ยท้องเนี่ยนะ
ลืม
ดูว่าคอกไว้
บอกว่ายืม
เดี๋ยว
ยืมจานสิยืมได้เลย บ่แม่นอ่ะ ยืมจานไปเห็นยัง
ยืมจานให้เขา
นี่มาเอา
อ่าเนี่ย
ยืมรับ
ยืนหันกับเก่ง
ยืมในห้อง
ยืมรับก็ว่ายืมรับแล้วยืมจานแล้วก็อ่าน
ลูก
ให้
เออ
จัดให้อันนี้เจ้าพี่เขาหายบรรลุมไงเดี๋ยวเนี่ย
ให้บรรลุมใหญ่ไปซะได้ยะ
เออ
อยู่ใดอะให้บรรลุมใหญ่อะ
นี่มา
ไปล้างน้ำเอาใส่
กับแกมเอามาแม่
อยู่ห้องผู้ไหนละควันนักหมาแม่ละบักกอกนะ
ก็อยู่ห้องแค่ทุกคนแล้ว
รู้เดี๋ยวไม่ได้กินน้ำพูดต่ำซื้อ
เออนะมายืมมาความเข้าไปแล้วนะ
ลมเย็นแห้งแห้งลมดีจังบรรยากาศกินข้าวเนาะ
เอาอุ้ยไปตามแม่
เบิ่งจากห้องซ้อนเดี๋ยวบ่กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวดีใจไล่ฮักไม่ห่างก็ยังได้ไล่เห็นบ่ ได้จะลงอีตอกหนึ่ง นะบ่กินข้าวกินน้ำเบิ่งไหม จะหายจัง บรรยากาศลมเย็นสวยๆกินแซ่บ
ยัง
แซ่บนำกันเด้อจ้ากินข้าวแซ่บนำกัน
น้ำนะ
แม่เจ้าเด้อแม่มาดองไอ้ที่เนี่ย
อ่าละเด้อจ้าเจะคล้าของซองอีไปกินข้าวกันเด้อคณะผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซองบ้านฉันสวรรค์บนดินได้เด้อจ้า บ้านชายสวรรค์บนดินนะจ้า อย่าหิมอย่าป้ากันเด้อพี่น้องหางพี่น้องสุขคนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปกินข้าวก่อน เห็นงานเบยแล้วกินข้าวแล้ว